ชา T-MIX แม่อีทปลื้มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่าน้ำตาลในเลือดของแม่อีทปกติปกติปกตินะคะ เก้าสิบสาม เองค่ะ ถ้าไม่ดีจริงแล้วก็แม่อีทไม่กล้าบอกต่อค่ะ
กินไม่เครียดเบาหวานไม่ขึ้น หมดกังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดไปเลยละค่ะ ป้า happy มากๆค่ะ
ป้าเกดดื่มชา T-MIX ป้าเกดเบาใจเรื่องเบาหวานค่ะ ชา T-MIX เครื่องดื่มสมุนไพรลดเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ตัวช่วยเรื่องสุขภาพที่ป้าเกดไว้วางใจ
กินขนมไปอะไรไปก็จิบไปเรื่อยๆนะคะ ที่เพชรมีชา T-MIX เป็นตัวช่วย
ไม่นิ่มกินชาจ้ะ กินแล้วหายห่วง เบาหวานความดัน ไขมันคอเลสเตอรอลจิบได้เรื่อยๆจ้ะ ระหว่างวันตัวซอยได้ดี
มีความสุขมาก กินเสร็จตบ T-MIX เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
ขอบอกเลยน้ำตาลในเลือดก็ลดลงดื่มก็ง่ายง่าย ไม่ฝืดไม่เฟื่อนไม่ขมไม่คืน
เทคนิคในการเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรที่ดีครับ ต้องเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรที่มีอย.ครับ และมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ผลิตมานานจนได้รับความไว้ใจของคนทั่วไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนที่คุณรักครับ
เลือกชำระได้ทั้งเงินสดและบัตรเครดิต บริการจัดส่งฟรี และมีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อ